ข้อที่ 13 เอกสารแนบสำหรับประเภทกิจการ 7.9 ขอให้ท่านกรอกช่วงราคาจำหน่าย เป็นราคา บาท ต่อหน่วยสำหรับข้อมูลระบบสาธารณูปโภค ให้ท่านกรอกรายละเอียดหรือแนบไฟล์เอกสารให้ครบถ้วน ประกอบไปด้วย ถนน ระบบประปา ระบบไฟฟ้า ระบบระบายน้ำและบำบัดน้ำเสีย ระบบจัดเก็บขยะ และสาธารณูปการอื่น ๆ และในส่วนเงินลงทุนค่าสาธารณูปโภคส่วนกลาง ให้คิดเป็นเงินลงทุนไม่รวมค่าที่ดินและทุนหมุนเวียนของโครงการ ให้ท่านกรอกข้อมูลการจัดซื้อจัดหาตามรายการสินค้า วัตถุดิบ และสินส่วน หากเป็นรายการอื่น ๆ ให้ระบุชื่อด้วย ระบบจะรวมจำนวนเงินลงทุนให้ท่านโดยอัตโนมัติ ขอให้ท่านแนบไฟล์เอกสาร แผงที่ตั้งโครงการ และแผนผังการพื้นที่ให้ครบถ้วนด้วย เมื่อท่านกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านกดปุ่มต่อไป